เริ่มต้นด้วยเรื่องที่ช็อกคนทั้งโลกจากประเทศจีนก่อนนะครับ เกิดเหตุสวนสัตว์แห่งหนึ่ง เขาเอาลาทั้งตัวลาเป็นๆ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปใส่ในกรงเสือปล่อยให้เสือขย้ำ
ฟังแบบนี้แล้วหลายคนที่ดูคลิปก็ต้องบอกว่ารู้สึกตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมยังไม่นับคนที่ได้เห็นภาพจริงๆนะโมเมนต์นั้นๆนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เป็นคลิปที่กำลังเผยแพร่ในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะเราจะเห็นเลยว่ามีกลุ่มคนที่เขาโยนลาตัวเป็นๆคุณผู้ชมลงไปในกรงเสือแล้วก็ปล่อยให้เสือมันเข้าไปขย้ำเนี่ยนะคะตามรายงานบอกว่าเหตุการณ์ที่ว่านี้เพิ่งจะเกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ผ่านมาที่มณฑลเจียงซูต่อหน้าต่อตาบรรดาเหล่านักท่องเที่ยวค่ะเจ้าลายังมีชีวิตอยู่แล้วก็เห็นเสือสองตัวเนี่ยคุณผู้ชมมันพยายามที่จะเข้าไปแล้วก็ขย้ำเจ้าลาเป็นอาหารนะคะคือเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในสวนสัตว์เหยียนเฉินซาฟารีพาร์คระหว่างนั้นคุณมนชัยก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เขาพากันอุทานด้วยความตกใจค่ะ
ครับ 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 อืมเพราะนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกตินะครับที่ลาตัวเป็นๆจะเข้าไปอยู่ในกรงเสือแล้วคลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโลกโซเชียลมีเดียของจีนวงกว้างเลยทีเดียวครับคนก็โกรธก็แค้นแล้วก็วิจารณ์ว่าทำไมทำกันแบบนี้ยอดใน YouTube ดูกันก็เกือบล้านครั้งแล้วล่ะครับส่วนใหญ่ทุกคนก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำท้ายที่สุดตัวแทนของสวนสัตว์แห่งนี้ออกแถลงการขอโทษประชาชนครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นมันเกิดจากการกระทำด้วยความโมโหเกิดจากการประชดของผู้ที่เป็นผู้ถือหุ้นเพราะว่ากรณีของศาลสั่งอายัดทรัพย์สินของสวนสัตว์เมื่อสองปีก่อนทำให้ ผู้ถือหุ้นไม่พอใจจะขายสัตว์ที่เป็นเงินลงทุนกลับมาก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรก็ไม่ได้กลับมาท้ายที่สุดความโกรธของคนแต่ไปลงที่สัตว์โยนลาเข้าไปในกรงเสือแบบนี้นะฮะ
อืมแต่คือทางสวนสัตว์ก็ออกมารับประกันนะคะบอกว่าหลังจากนี้จะไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะที่ว่าแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็กำลังเร่งคลี่คลายปัญหาทางกฎหมายจัดการความกังวลเรื่องอารมณ์ของกลุ่มผู้ถือหุ้นแต่ว่าคงจะไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนี้โลกโซเชียลวิจารณ์กันหนักโดยเฉพาะในแง่ลบยอดวิวใน
ครับ
YouTube ตอนนี้เกือบล้านครั้งแล้วนะคะ เก้าแสนแปดหมื่น กว่าครั้งแล้วล่ะค่ะ
อืมโหดร้ายกว่าเขี้ยวของเสือก็คงเป็นจิตใจของมนุษย์นี่แหละนะครับที่ทำสิ่งแบบนี้ลงไปได้